ครับ สวัสดีครับ นะวันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ได้มารับชมพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะนำเหรียญนะครับหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะรุ่นที่มีค่านิยมนะครับในวงการนะครับเขาเรียกว่าเหรียญปลดหนี้นะครับหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับแบบนี้นะครับเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับวันนี้มีมาเหรียญเดียวนะครับ นะครับผมได้มาพอดีนะก็เลยจะมาแนะนำวิธีการดูนะครับของเหรียญเต่านะครับปลดหนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องจดจำนะครับให้จดจำใบหน้านะครับของตัวองค์พระเม็ดพระศพนะมีความคมนะครับ ในตัวองค์พระเนี่ยนะถ้าเราเจอเนี่ยนะจะคล้ายๆเห็นไหมตัวสังกัจจายนะจะเหมือนมีผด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 เล็กๆนะครับแล้วเวลาเราส่องไปลึกๆแล้วนะครับเห็นไหมครับ ตามช่องแขนอะไรต่างๆนะจะมีกระแสเหรียญนะเส้นต่างๆนะความคมตัวองค์พระเห็นไหมดูเลยครับตาคมๆนะเม็ดพระศพคมๆกระแสเหรียญนะครับผิวไฟลักษณะนี้นะครับถ้าขึ้นกับเหรียญทั่วไปนี่แท้ดูง่ายเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับกระแสเหรียญต่างๆนะความคมของตัวองค์พระนะครับดูนะครับเล็บเท้านะครับนี่โอ้โหดูครับ นี่ความคมอักขระยันต์ต่างๆนะครับนี่ นะครับดูกระแสเหรียญนะครับแบบนี้นะครับทำให้เราดูแล้วเข้าใจพระง่ายนะครับนี่เวลาเราเจอเนี่ยนั่งส่องแบบนี้เลยนะครับนี่โอ้โหดูครับดูง่ายมากๆนะแบบนี้เห็นไหมครับดูกระแสเหรียญความหนักนะครับนี่ แบบนี้นะครับดูเห็นไหมครับนี่เจอกระแสเหรียญในลักษณะนี้ทำให้พระดูง่าย แล้วเราสังเกตที่โค้ดนะครับเห็นไหมครับรุ่นนี้ก็จะมีแยกโค้ดสั้นโค้ดยาวนะครับเห็นไหมในโค้ดจะเกิดลักษณะการ เป็นการตอกโค้ดนะครับในโค้ดก็จะมีเสี้ยนนะครับในการตอกนะเพราะว่าโค้ดเนี่ยตอกที่หลังนะครับเราจะเห็นบ่าโค้ดอย่างชัดเจนนะครับนะเห็นบ่าโค้ดอย่างชัดเจน นะครับ รุ่นนี้นะครับจะมีการแยกโค้ดโค้ดสั้นโค้ดยาวนะครับโค้ดยาวจะมีค่านิยมมากกว่าโค้ดสั้นนะครับอันนี้เป็นโค้ดสั้นนะลักษณะนี้นะครับเห็นไหมครับสองโค้ดชัดๆนะโหดูเลยนะครับ เสี้ยนความคมเห็นไหมดูครับการตอกนะครับของตัวองค์พระนี่ลักษณะนี้นะครับ นี่ครับมาดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังก็เช่นกันนะครับนี่ เห็นไหมครับดูกระแสนะตรงเท้าพระนะครับนี่ตรงขอบพระเนี่ยนะครับจะมีเส้นๆนะครับนี่ปึ๊ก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 นะครับนี่เป็นบัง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 ไปเรื่อยๆนะครับนี่ตามขอบพระจำลักษณะการปิ้นต่างๆเห็นไหมครับปิ้นน้อยปิ้นมากก็ต้องปิ้นนะครับเห็นไหมเป็นรอยเส้นๆลักษณะนี้นะครับตามขอบไปเรื่อยๆนะครับนี่นะมากน้อยจะต้องมีให้เห็นนะครับนี่นะแล้วก็ดูโดยรวมตัวพระนะครับพื้นผิว ความคมต่างๆดูโดยรวมนะครับนะผมอาจจะไม่ชี้ตำหนิให้เห็นไหมครับบางท่านก็จะให้เราจดจำตรงนี้นะคล้ายๆตัว F ลักษณะนี้นะครับนี่นี่นะครับตรงนี้นะครับนี่เป็นรอยจิกลงไปนะครับแต่ให้ดูโดยรวมนะครับให้ดูโดยรวมนะครับเห็นไหมครับและให้จดจำนะครับนะลักษณะยันเห็นไหมครับเราจะเห็นเส้นนะครับเส้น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 นะครับ คล้ายๆเหมือนยันขยื่นนะครับนี่ลักษณะเนี้ยยิ่งเจอเราก็ยิ่งทำให้เราตัดสินใจดูง่ายไหมครับนี่รอยขยื่นขยื่นของตัว ตัวยันนะครับต่างๆเนี่ยนะครับทำให้เราตัดสินใจพระได้ง่ายขึ้นนะครับเวลาเราเจอเราเห็นนะครับแบบนี้หูเจาะนะครับ เต่าหลวงปู่หลิวเนี่ยลักษณะการเจาะเนี่ยจะเจาะกลมสวยงามนะครับนี่นะครับรอยปิ้นเล็กน้อยลักษณะนี้นี่ให้จำจุดหูเจาะชัดๆเห็นไหมครับ ลักษณะนี้นะครับให้จดจำหูเจาะได้เลยนะครับนี่กระแสคอหูเนี่ยตึงๆนะครับนี่ธรรมชาติพระโอ้โหเหรียญนี้ดูง่ายสวยงามเลยนะครับขอบตัดนะครับก็เป็นตัวตัดเบสิกพื้นฐานของหลวงปู่หลิวเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับ ตัดเสมอกันเรียงกันสวยงามนะเห็นไหมครับนี่นี่นะตัดลึกๆเสมอกันตื้นลึกหนาบางไล่เรียงไปเรื่อยๆลักษณะนี้นะครับเห็นไหมครับจะมีรอยหยาบช่วงล่างรอยตัดช่วงบนลักษณะนี้ทั้งสองข้างเห็นไหมครับนี่ เนี่ยพลิกมาข้างนี้นะครับนี่เราจะเจอตัวตัดนะครับเห็นไหมลักษณะการตัดเนี่ยตัดลึกๆเห็นไหมครับ ช่วง สามนาฬิกาครึ่งแล้วกันนะครับนี่ตรงนี้นะครับนี่จะเห็นตัวตัดเห็นไหมครับตัดลึกๆหนึ่งเส้นนะครับนี่ตรงนี้นะครับเราจะจำตรงนี้ก็ได้นะครับทิศแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะอยู่ที่เราจะจำนะแต่ผมก็ดูโดยลงตัวองค์พระนะครับนี่ก็จดจำขอบต่างๆนะครับนี่ เห็นไหมครับรอยตัดเห็นไหมครับนี่จะกินเสมอกันนะครับจะมีรอยหยาบให้เห็นนะครับนี่พลิกช่วงสามนาฬิกาครึ่งนี่เห็นไหมครับเจอเลยเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับรอยตัวตัดตรงนี้นะครับนี่นี่ผมชี้ให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ รอยตัวตัดของตัวองค์พระตรงนี้นะครับแล้วเราก็ดูโดยรวมตัวองค์พระนี่เหรียญรุ่นนี้ดูง่ายไหมพี่นะครับพี่ๆทุกท่านนะครับเป็นเหรียญที่ดูไม่ยากนะมาส่องหน้าอีกทีหนึ่งโอ้โหชอบเหลือเกิน นี่ ดูครับเม็ดประสบนะครับเห็นไหมดูดูดูจะเป็นเหมือนกากๆนะครับนี่นี่เป็นผดผดลักษณะนี้นะครับนี่ดูง่ายเลย ถ้าเราเจอลักษณะนี้ของหลวงปู่หลิวไร่แตงทองแล้วรุ่นปลดหนี้นะครับยิ่งดูยิ่งเข้าใจนะครับโค้ดต่างๆนะครับ นี่นะครับขอบตัดต่างๆนะครับให้ดูโดยรวมตัวองค์พระนะครับนี่หูเจาะต่างๆพื้นผิวพระนี่แบบนี้ดูไม่ยากนะครับดูไม่ยากนะครับนี่วันนี้ได้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับของเต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับรุ่นปลดหนี้ท่านใดมีเรายินดีรับเช่านะครับหลักหมื่นนะแบบนี้ นะครับ นะหมื่นสองหมื่นนะครับสองหมื่นกว่าอยู่ที่ความสวยนะครับต่างๆนะอยู่ที่ความแดงตรงพระรุ่นนี้ต้องแดงนะครับเผื่อท่านใดมีก็สามารถส่งหาเราได้ผมยินดีรับเช่านะครับสามารถส่งได้ทางไลน์นะครับนะในช่อง YouTube ถ้าใครมารับชมแล้วก็สามารถส่งมาได้เลยนะครับนะเดี๋ยวเราตรวจสอบแล้วถ้าเราสนใจเราจะทักไปหานะครับวันนี้ไม่ได้ความรู้มากก็น้อยนะครับทิกเล็กๆน้อยๆนะไม่ต้องสับสนดูง่ายๆนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ